อีกหนึ่งกลยุทธ์การขาย แล้วก็เรียกความสนใจจากผู้คนได้เป็นจำนวนมากนะคะ อยู่ที่บริเวณริมถนนสายพิมายหินดาดค่ะ ด้านหน้าวิทยาลัยเทคนิคพิมายในจังหวัดนครราชสีมา พอผู้สื่อข่าวไปถึงมีคนต่อแถวรอซื้อทุเรียนอยู่แล้วนะคะ เป็นทุเรียนหมอนทองนะ แต่เขาสามารถเอามาขายได้ราคาถูกขนาดนี้นะคะ แม่ค้าเขาเปิดท้ายรถกระบะขายกันเลยค่ะ ใต้ต้นจามจุรีด้านหน้าวิทยาลัย หลังจากมีคนไปโพสต์ Facebook ขายทุเรียนราคาถูกเริ่มต้นที่ 5 บาท โพสต์ลงในกลุ่ม Facebook พี่มายกินอะไรดี แล้วก็โพสต์ว่าคนชรากินฟรีทำให้มีประชาชนเดินทางไปอุดหนุนเป็นจำนวนมากค่ะ
ค่ะก็ขายมันก็ไม่ได้ ถามว่าได้กำไรไหมก็ได้ค่ะได้นิดหน่อยเราเอาแค่พออยู่ได้ไม่ได้ขายหวังรวยนะคะพี่ ใช่ค่ะ
ปกติขาย
2 โล 4ครับ
ทุกปีไหมคะ
ขายค่ะขายทุกปีค่ะถ้าเยอะถ้ามากก็วันละตันค่ะพี่
วันละตันนะครับถ้าเกิดว่าขายดีหน่อยนะคุณสิริวิภาเขาคิดว่าจะทำยังไงดีนะให้คนที่มีเงินน้อย สามารถซื้อทุเรียนกินได้ครับก็เลยนำทุเรียนมาแกะขายแบบเป็นภูฮะ ราคาเริ่มต้นครับที่ภูละ2 บาทจริงๆนะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นตามขนาดของแต่ละภูด้วย ส่วนขายเป็นกิโลกรัมเนี่ยนะครับจะขายในราคากิโลกรัมละ135 บาท ก็ถือว่ารับได้นะเนี่ย ภูหนึ่ง2 บาทครับ
เนี่ยเหรอ2 บาทโอ้ก็
ได้เต็มคำกันนะ
พอได้นะ ไม่ได้เป็นจิ๋วขนาดนั้นใช่ไหม
ครับซึ่งราคาเนี่ยเขาบอกว่าถูกกับท้องตลาดทั่วไปครับที่สำคัญครับเด็กๆนะครับคนท้องผู้สูงวัยนี่สามารถกินฟรีเลยนะฮะเจ้าของบอกเขาไม่คิดเงิน โดยที่สามีกับพี่สาวแล้วก็หลานเนี่ยมาช่วยกันขายทุเรียนอยู่ที่บริเวณนี้เป็นประจำตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์หยุดวันเดียวก็คือวันอาทิตย์ เปิดขายท้ายรถแบบนี้นะครับแล้วก็โพสต์ขายใน Facebook ด้วย มีการจัดโปรโมชั่นแบบนี้บ่อยๆครับทำให้ลูกค้ามาอุดหนุนจำนวนมาก ในแต่ละวันนะครับขายหมดวันละ800กิโลกรัมถึง1ตันเลยนะ
แหมเท่าแก่เนี้ยเมื่อสักครู่นี้ฟังเสียงไปบอกว่ากำไรได้นิดหน่อยพออยู่ได้นิดหน่อยของเขานะคะ เฉลี่ยแล้วได้กำไรวันละ 10,000 บาท โดยบอกว่าไม่จำเป็นต้องขายแพงอะไรอยากจะช่วยเหลือ้คนมีรายได้น้อย
โอ
ให้คนมีรายได้น้อยสามารถซื้อทุเรียนรับประทานได้นะคะ ไม่ใช่แค่ช่วยคนมีรายได้น้อย
ครับ
คนอยากกินน้อยๆเพราะกลัวอ้วน ไปซื้อภูเล็กๆอ้าวกินพอให้ได้ชื่นใจไงคุณ
โอ้2 บาท ได้นะ 10บาท 15 บาทนะ
ได้เหมือนกัน
ก็เป็นอาชีพบันดาลใจมาให้ดูกันแล้วก็สู้ภัยกับโควิด